สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่สถานีอยุธยา เป็นพื้นที่ของรถไฟความเร็วสูงและรถไฟปัจจุบันแล้วนะครับท่านผู้ชม มาติดตามความคืบหน้าของโครงการว่าไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินมาที่ด้านหน้าของตัวอาคารสถานีนะครับท่านผู้ชม ชมเห็นไหมครับ มองไปฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นตัวสถานีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะมาตามความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ ที่สถานีอยุธยานะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถเข้าไปที่สถานีรถไฟอยุธยาเดิมนะครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมไปดูความก้าวหน้าว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยาแล้วนะครับท่านผู้ชม อยู่ด้านหน้าตัวอาคารสถานีนะครับ ก็สถานีแห่งนี้ก็จะมีนี่ครับพื้นที่รอบๆ ก็จะเป็นพื้นที่ที่สร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ เป็นสถานีของอยุธยานะครับ ก็จะเป็นตามโครงการก็จะเป็นอนุรักษ์สถานีเดิมไว้นะครับ แล้วก็จะสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงคว่ำอยู่ด้านบนนะครับครอบอยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เดี๋ยวรอรถแล้วก็เดินไปที่ด้านหน้าสถานีครับ นี่ครับด้านหน้าสถานี เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงจุดนี้เลยนะครับ เป็นด้านหน้าสถานีของอยุธยานะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็สถานีอยุธยาเดิมก็สร้างมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นการปรับปรุงสถานีไปเรื่อยๆตามกาลเวลานะครับ ก็แต่ก่อนอาจจะเป็นสถานีไม้แล้วก็จะมาเป็นสถานีคอนกรีตนะครับ แต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้าสถานีครับ นี่เป็นอาคารด้านหน้าสถานีอยุธยานะครับท่านผู้ชม เป็นอาคารคอนกรีตผสมไม้นะครับ ด้านใน เป็นประตูไม้หรือหน้าต่างไม้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นช่องบานเกล็ดแบบนี้นะครับ นี่เป็นน่าจะเป็นของเก่าของเดิมนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นการทำมุมนะครับ เป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ประตูบานไม้ สมัยแต่ก่อนก็น่าจะเป็นไม้สักทองนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นประตู ครับ ประตูบาน ด้านหน้าสถานีนะครับ ทางเข้านะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ใช้นานไม่นาน ท่านผู้ชมดูรูนะครับ ดูรู สีอาจจะหนาตึกเลยนะครับ ดูรูนะครับท่านผู้ชมที่เขาเปลี่ยนเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับ จนเขาไม่ล็อกแล้วนะครับ ล็อกข้างในแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนอาจจะเป็นนี่ครับ เป็นประตูล็อกแบบนี้ครับ เป็นประตูล็อก สมัยแต่ก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับคลาสสิก เป็นประตูบานนะครับ สองบานส่วนนี้ก็จะเป็น ประตูบานพับนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ พับเข้าหากัน สี่บานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง ที่เปิดออกด้านข้างนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็น คันทวยไม้นะเขาเรียกคันทวยนะครับ ตัวที่ไปรับฝ้าเพดานหรือรับหลังคานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ภาษาช่างเขาเรียกคันทวยนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นการก่อสร้างใหม่นะครับท่านผู้ชมเป็นคอนกรีต สมัยแต่ก่อนอาจจะเป็นไม้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคันทวยแบบแต่งให้มันสวยงามนะครับท่านผู้ชม เป็นพื้นที่รอบๆของตัวสถานีนะครับ สถานีอยุธยาก็จะเป็น สถานีที่ เป็น แหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาตินะครับ ที่มาขึ้นรถไฟเที่ยว ตาม อุทยานประวัติศาสตร์ต่างๆ ของอยุธยานะครับ นี่ครับท่านผู้ชม จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นพื้นที่ รอบๆด้านฝั่งตรงข้ามสถานีก็จะเป็นร้านค้านะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นร้านค้าเป็นวินมอไซค์เป็นที่จอดรถนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็จะมีแท็กซี่ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ นี่ก็เป็นแผนผังของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านผู้ชม จัดทำโดยเทศบาลพระนครศรีอยุธยานะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่นี่ครับท่านผู้ชมที่สถานีรถไฟอยุธยานะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับ จุดที่เราอยู่นะครับท่านผู้ชม ส่วนถ้าวิ่งลงมานี่ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายมานี่ก็จะไปที่ นี่ครับอนุสรณ์วงเวียนนะครับ ตรงนี้วงเวียนแล้วก็ไปที่วิ่งมานี่ครับ ไปที่ จังหวัด ไปที่วังน้อยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ที่จังหวัดนะครับ ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็ถ้าบริเวณสถานีรถไฟนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นวัด ธรรมนิยม วัดประสาน ก็จะมีร้านอาหารนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นสีฟ้าๆนี่ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แม่น้ำป่าสักนะครับท่านผู้ชมขออภัยนะครับ แม่น้ำป่าสักมานี่ครับวิ่ง มันจะมาเป็นสามแยกจุดนี้ครับ ใกล้ๆสถานีมาตรง จุดนี้นะครับท่านผู้ชม หรือไปฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นวัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับท่านผู้ชม ป้อมปราการเพชรนะครับปราการป้อมเพชรนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับทะเลาะไปตามแม่น้ำนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นวัดนักบุญโยเซฟนะครับ วัดพุทธไทยสวรรค์หรือโรงเรียนพุทธไทยสวรรค์นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แม่น้ำก็จะเป็นนี่ครับ ก็จะเป็นวัดชัยวนารามนะครับท่านผู้ชมขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับเป็นวัดธรรมาราม วัดท่าการร้องนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ อันนี้เราไล่ตามแม่น้ำก็เป็นสามแยกจุดนี้นะครับ ก็จะไปแยกตรงแม่น้ำ เจ้าพระยานะครับท่านผู้ชมแล้วเราเวล่องเล็ก ๆ นี้นะครับ เล็กๆมานี้มาปึ๊บก็จะเป็นวัด นะครับท่านผู้ชมวัดวรเชษฐารามนะครับ วัดโลกสุธาราม วิหารพระ มงคลบ่อพิษนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้คือเข้ามาในตัวกลางๆแล้วนะครับ ก็จะมีวัดมหาธาตุ วัดราชบุรณะนะครับ ที่อยู่ติดๆกันนะครับ ล่องไปที่ถนนอู่ทองนะครับ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ จันทร์เกษมนะครับท่านผู้ชมไปรษณีย์แล้วก็สถานีตรวจคนเข้าเมืองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีนะครับ นี่ครับวัดประสานก็มาที่สถานีนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเข้ามาที่ตัวเมืองก็จะตัวอำเภอก็จะเป็นนี่ครับ เข้ามามันจะเป็นแยกเยอะนะครับท่านผู้ชม เป็นคร่าวๆนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งตรงข้าม ของสถานี หรือฝั่งสถานีนะครับท่านผู้ชมนี่ครับสถานีอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามสถานีนะครับ ก็จะเป็นวัด สุทธิดาราม โรงเรียนวัด ดุสิตดาราม วัดอโยธยานะครับ เป็นพื้นที่ของอโยธยานะครับ ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ วัดประดูสงธรรมวัดนี่ครับ กุฏิดาว ตลาดน้ำอโยธยานะครับท่านผู้ชมนี่ครับจะแบ่งจากครึ่งทางการรถไฟนะครับ สถานีรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ จะสร้างค่อมตรงนี้แล้วครับ นี่ครับ ก็ถ้าเป็นการเรื่องดราม่าของ มรดกโลกก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อยู่ฝั่งนี้อยู่ห่างไกลกันเลยนะครับ 1.5 กิโลตามข่าวสารนะครับ ฝั่งอยุธยาก็จะมีวัดชัยมงคลนะครับ นี่ครับที่ดังๆ ที่คนมาเที่ยวเยอะนะครับตลาดน้ำอยุธยานะครับ ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแผนผังคร่าวๆนะครับ นี่อันนี้จะเป็นห้องขายตั๋วนะครับท่านผู้ชมเป็นจุดบริการห้องขายตั๋ว นี่ครับ ด้านหน้านี้เป็นห้องขายตั๋วนะครับ ห้องขายตั๋วของสถานี ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดชานชาลานะครับจุดพักคอยผู้โดยสารนะครับ นี่ครับ อันนี้ทางไปกรุงเทพนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีเก้าอี้นะครับท่านผู้ชมคลาสสิก ก็จะเห็นอยู่ที่สถานีหัวลำโพง แล้วก็สถานีอยุธยานะครับท่านผู้ชม เป็นเก้าอี้แบบรูปหมวกคว่ำนะครับ ก็เป็นที่นั่งตรงปีกนะครับนี่เขาเรียกตรงปีกครับอันนี้ก็จะเป็นที่พิงนะครับ สถานีก็ ยังไม่มีความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ได้กลับมาอีกครั้งที่สถานีอยุธยานะครับ นี่ครับอันนี้ทางไปฝั่งกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็ ทางไปที่อีกสถานีหนึ่งคือ ทางทิศเหนือ นี่ครับก็จะมีป้าย นี่ครับ ไปที่สถานีบ้านม้าและฝั่งนี้ก็ไปที่สถานีบ้านโพนะครับท่านผู้ชม สัญญาช่วงบ้านโพถึงสระแก้วนะครับเป็นสัญญาของรถไฟความเร็วสูงก็จะมีสถานีใหญ่ก็คือสถานีอยุธยานี่แหละครับท่านผู้ชม ที่เป็นสถานีใหญ่ ที่อยู่ระหว่างดราม่า แต่ข่าวล่าสุดคือกระทรวงคมนาคมและ การรถไฟแห่งประเทศไทยจะให้สร้างทางวิ่งไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนสถานีจะสร้างที่หลังนะครับ นี่ครับก็จะเป็นที่จุด สถานี รถไฟความเร็วสูงก็จะเป็นสร้าง เหมือนว่าสร้างอยู่ด้านบนของสถานีเดิมครับอยู่ด้านบนนะครับ เป็นรถไฟ ยกสูงนะครับ ก็จะทำเป็นตอม่อยกสูงขึ้นนะครับโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับท่านผู้ชม ก็ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอก จะอยู่หัวท้ายของชานชาลานะครับ ป้ายเป็นป้ายบอกว่าที่นี่สถานีอยุธยานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เราไม่ได้เจาะลึกนะครับ พามาดูแบบ เร็วๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมว่าความคืบหน้าของโครงการจะเป็นมาถึงไหนแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะไปที่สถานีบ้านโพนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นคลิปก่อนๆนู้นไหมครับ ก็คือ อีกสัญญาหนึ่งก็คือจาก กรุงเทพมาถึงนวนครครับ หรือจากดอนเมืองมาถึงนวนคร แล้วก็จากนวนครถึงบ้านโพก็จะมีเว้น ช่วงสะพานนะครับ ต่อจากสะพานมาฝั่งสถานีอยุธยาและก็สถานีสระแก้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นอยู่อีกหนึ่งสัญญาของโครงการนะครับ ที่มีดราม่าอยู่ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็จะมีอยู่ อันนี้เป็นชานชาลาหลักนะครับ แล้วก็ชานชาลาที่2ชานชาลาที่3อยู่นู่นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ พื้นที่ของโครงการ คือสถานีรถไฟความเร็วสูงอะท่านผู้ชม ก็คือจะสร้างบนนี่แหละครับ เดี๋ยวผมถอยออกมาให้ท่านผู้ชมเห็น พื้นที่รอบๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือ โครงการรถไฟความเร็วสูงก็คือจะเป็นตอหม้อขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชม พื้นที่รอบๆตรงนี้ก็จะโดนเคลียร์ลิ่งโดนปรับพื้นที่หมดเลยนะครับ พื้นที่รอบๆบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นการ มีแนวเขตที่ดิน ของการรถไฟนะครับ ส่วนบริเวณสถานีนี่ก็จะ เขตที่ดินของรถไฟก็จะมีความกว้างจากกึ่งกลางรางนะครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นรางนี้นะครับ หรือรางนี้ ออกไปข้างละ 80 เมตร ก็คือมีระยะ 160 เมตรนะครับท่านผู้ชม แต่อนาคตถ้ามีรถไฟความเร็วสูง หรือสถานีรถไฟความเร็วสูงที่ได้ จะสร้างจริงๆนะครับ อาจจะมีการเวนคืนหรือไม่นะครับท่านผู้ชม ก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ติดตามในคลิปไปเรื่อยๆของช่อง Kowitchanel นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็รอติดตามข่าวสารนะครับว่าสถานีอยุธยาจะสร้างได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม หรือจะมีดราม่าจนสร้างทางเสร็จนะครับ ข่าวคราวล่าสุดก็คือ สร้างต้นปี 68 นะครับท่านผู้ชม เฉพาะทางรถไฟก่อนนะครับ ก็จะมีดราม่าเรื่องเกี่ยวกับมรดกโลกเกี่ยวกับยูเนสโกครับ แต่ระยะห่างจาก เมืองพื้นที่มรดกก็จะอยู่ห่างประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม หรือ 1,500 เมตรตามข่าวสารนะครับ ก็จะมีการ คงสถานีเดิมไว้นะครับ แล้วก็ก่อสร้างเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงตามมานะครับ นี่ครับเป็นพื้นที่รอบๆนะครับ เขตรถไฟก็นี่ครับท่านผู้ชมจะมี เสา ขาวๆนี่ครับ ไปจะเป็น จุดตัดตรงไหนครับ จะเป็นพื้นที่ฝั่งนู้นครับ จากจุดนู้นไปนะครับ นี้มาถ่ายตอน วันนี้วันที่1นะครับสิงหาคม 2567นะครับท่านผู้ชม ล่าสุดก็ยังไม่มีการดำเนินการเรื่องการตอกเสาเข็ม เรื่องการ ปรับพื้นที่เคลียร์ริ่งนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีอยู่2สัญญานะครับที่รอลงนามสัญญาก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ว่าพื้นที่ทับซ้อนกับโครงการ รถไฟเชื่อม3สนามบินนะครับ แล้วก็จะมี จากบ้านโพถึงพระแก้วนะครับ ส่วนบ้านโพถึงพระแก้วก็จะมีสถานีอยุธยาเป็นสถานีใหญ่ ที่ว่าต้องสร้างต้องก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ก็เป็น ป้ายสถานี ป้ายตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอยุธยา ซ้ายขวามือก็เป็นบ้านม้า นี่ครับบ้านโพก็เข้ากรุงเทพนะครับบ้านม้าก็ไปอีกสถานีหนึ่งนะครับ ไปที่สถานีสระบุรีนะครับ ก็จะมีทั้งหมด นี่ครับ ท่านผู้ชม จะมีป้ายท่านผู้ชมเห็นป้ายแดงๆไหมครับพาไปชม นี่ครับ ชม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ตรงกลางนะครับตรงกลางของอาคารนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นตรงกลางของอาคารสถานี จุดขายตั๋วที่เดินออกมาจากห้องขายตั๋วห้องขายตั๋วอยู่นี่ครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเห็นป้ายไหมครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือผมฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นไปกรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองบางปะอินนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะไปที่เชียงใหม่พิษณุโลกลพบุรีปากช่องนครราชสีมาอุบล อุดรธานีนะครับ หลังจากที่ให้ชมด้านหน้าสถานีหรืออาคารสถานีแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะพามาชมพื้นที่รอบๆที่จะต้องดำเนินการก่อสร้างหรือเป็นพื้นที่ที่จะต้องก่อสร้างอาคาร รถไฟความเร็วสูงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ จะเป็นพื้นที่ที่เก็บกองนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น หมอนไม้เก่านะครับที่เก็บกองเป็น ที่ทำงานของนาย ของงานโยธานะครับโยธาของรถไฟนะครับท่านผู้ชมเป็นสำนักงานโยธาหรือ แขวงทางหลวงอยุธยานะครับ ที่ทำการนายตรวจของสถานีอยุธยานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เป็นป้ายสีฟ้าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นพื้นที่ อนาคตพื้นที่บริเวณนี้อาจจะต้อง รื้อออกแล้วก็ก่อสร้างเป็น ตอหม้อหรืออาคารรถไฟความเร็วสูงนะครับท่านผู้ชม ครับ เป็นพื้นที่รอบๆครับ พื้นที่รอบๆ เป็นตัวนี้เป็นจุดจอดรถนะครับท่านผู้ชม ก็จะกินไปถึงนู่นนะครับท่านผู้ชม ถึงนู่นอาจจะไปถึงอาคารด้วยนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า เขตรถไฟอยู่ประมาณเสมอไหนนะครับ อาจจะอยู่เสมอถนนนี่แหละครับท่านผู้ชม ถนนที่รถวิ่งนี่ครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น แขวงบำรุงทางอยุธยานะครับ เป็น ของรถไฟนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ของกรมทางนะครับ นี่ครับเป็นอาคารต่างๆ เป็นพื้นที่ ที่จะ เป็นพื้นที่ของ ที่จะก่อสร้างของโครงการรถไฟความเร็วสูง จาก ระยะที่1นะครับเฟสที่1ระยะที่1จากกรุงเทพถึง หนองคายนะครับ แต่นี่เป็น เฟสที่1จาก กรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมมีทั้งหมด14สัญญานะครับ ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วเสร็จนะครับ2สัญญา และอยู่ระหว่างดำเนินการ10สัญญา และรอลงนามอีก2สัญญานะครับท่านผู้ชม นี่ครับฝั่งนี้ก็จะไปทางทิศเหนือไปสายอีสานฝั่งนี้นะครับ รู้สึกว่าสายเหนือจะไปแยกตรงลำชีนะครับท่านผู้ชมอำเภอภาชีนะครับไม่ใช่ลำชีครับ อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ ที่ว่าแยกไปสายเหนือนะครับ ก็จะไปนู่นแหละฝั่งลพบุรี แล้วก็อ่างทองไปนู่นแหละครับ นครสวรรค์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นพื้นที่รอบๆ ก็คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมเพียงเท่านี้นะครับ มาติดตามความคืบหน้าของโครงการนะครับท่านผู้ชมว่าไปถึงไหนแล้ว ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ พามาชมวันนี้อัปเดตวันที่1สิงหาคม เป็นต้นเดือนของเดือนสิงหาคมเลยนะครับท่านผู้ชมวันที่1ก็คลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ขอให้กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ